เร็ว ยิ้มก่อนลูก ยิ้มก่อนเร็ว เร็วเออได้ออกทีวีแล้วลูก
ที่ที่โรงพยาบาลสอนสูตรมาค่ะ
อ๋อเป็นการให้สารอาหารอยู่ใช่ไหม
ก็คืออาหารมื้อปกติอะค่ะไม่ใช่สารอาหาร
มื้อปกติ อ๋ออาหารปกติ
ค่ะ คือคือสูตรนี้จะได้มาจากโรงพยาบาล
อ๋อ
ค่ะ
วินยิ้มหน่อย เออ
กี่ขวบครับเนี่ย
ห้าขวบครึ่ง
ห้าขวบคุณเนาะ
พิษกัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วสรุปแล้วเป็นอะไรกัด
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ของหนู
งู
ค่ะ
งูอะไรครับ
งูเห่า
งูเห่ากัด เรารู้ได้ไงเป็นงูเห่า
อ่า อันนี้คุณหมอจากห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลหนองแคเขาแจ้งมา
อืม
แล้วที่บ้านมันก็จะตีงูอะ
อ๋อตอนตอนแรกน้องเขา
เตรียมให้น้องอะค่ะ
อ๋อเป็นอาหารที่เตรียมให้ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้คืออะไรสารอาหาร
อาหารอาหาร
เตรียมให้แต่ละมื้อค่ะ
อาหารเหลวเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ขาดออกซิเจน
ขาดออกซิเจน
ค่ะ
อ๋อแล้วจะเป็นจะ
พยายามฟื้นอยู่ค่ะ
ค่ะ
ตอบไม่ได้ว่าจะนิทราหรือไม่นิทราตอนนี้ดีขึ้น
อ๋อตอนนี้อาการดีขึ้น
เรื่อย
ก็จะตอนที่เป็นนิทราเป็นยังไงหลับอยู่ตลอดเวลาหรือยังไง
น้องเขามีลูกอยู่นะ
จะมีหลับอยู่แค่ช่วงเดียวค่ะ แล้วหลังจากน้องฟื้นน้องก็มอง มองตอบสนองอาการก็ตอบสนองได้ดีอยู่ค่ะ
อ๋อ
ไม่ถึงกับ
เล่นเล่นหน่อยหน่อย
ไหนพอมาแล้ว
เออเล่นให้น้องดูหน่อยลูก
ไหนนำมาร้องเพลงน้องหนึ่งสองสาม
อยากเล่น
สี่ห้าหก
อยากเล่นอยากเล่น
เจ็ดแปดเก้าตกแผะอ่าไหนเนี่ยนับใหม่แม่จะนับใหม่นะอ่ะหนึ่ง
อ๋อมีกำลังใจเยอะแยะเลยเนาะ
เกิดเหตุเมื่อวันไหนครับ
เนี่ยคือเห็นพี่เล่นอย่างนี้
เจ๊ออน
ก็อยาก
เกิดเกิดเหตุเมื่อวันไหนครับเนี่ย
เมื่อสิบสาม
นอนโรงพยาบาลสักสองเดือนครับ
อ๋อสิบสามมิถุนา
ครับผม
แล้วไปนอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณสองเดือนแล้ว
ครับนี่เพิ่งกลับมาครับเนี่ย
อ่ะป่วยทำแบบเมื่อกี้เนี่ย
อย่างงอนอย่างงอน
พ่อบอกนั่งแก่
ไหนโอ้ยนี่มือไม้อ่อน
บอกนั่งแก่อยู่ค่ะ
เคยยกขาไปพาดคอโชว์ยายก็อยู่นั่น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่าเยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้วนี่พ่อเมือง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 
ขูด
แล้วชี้ชี้ชี้หมอชี้ชี้
ขูดแผลเก่า
ชี้ชี้ชี้นะครับชี้ชี้ค้างไว้นะครับค้างไว้โอ้โหนี่นะโอ้เป็นรอยเขี้ยวนี่นะโอ้เดี๋ยวนะครับค้างไว้นะครับค้างไว้นะครับอืม
ใส่ทุกวันนะเช็ดน้ำเปล่าอย่างเดียวไม่ต้องใส่ยานะ
เช็ดตัวบ้างยัง
เอาเอ้ยสัมภาษณ์
เพราะว่า
นี่ก็ดูที่สี เบอร์ก็ดูที่สี
อันนี้ใหญ่กว่า
เดิมสีอะไร เดิมสีเขียว
เพราะอันนี้มันมันฝาใหญ่กว่า
ใช่ รกมาก
ปัญหาของครอบครัวนี้นะครับ จากที่เด็กนะเจอปัญหาในเรื่องงูพิษกัดนะครับ ตอนนี้ทางราชการรู้แล้วนะครับ โดยเฉพาะทางอำเภอนะครับ รวมทั้งท้องถิ่นในพื้นที่ก็ได้รับรู้ ซึ่งในโอกาสต่อไปนะครับ ก็คิดว่าจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพมจ.ก็ดีนะครับ ก็จะให้ลงลงมาดูแลให้ความอนุเคราะห์ครอบครัวด้วย เนื่องจากครอบครัวนี้นะเป็นครอบครัวที่ยากจน นะครับ ส่วนของอำเภอเองนะครับ ก็จะมาเยียวยานะช่วยเหลือในเรื่อง การปรับสภาพที่อยู่อาศัยหรือว่าการให้ความช่วยเหลือ ในสิ่งที่เขามีความต้องการเฉพาะหน้าก่อน นะครับ แล้วก็จะขอความช่วยเหลือไปยังกาชาดนะครับ ในสิ่งที่เขาขาดเหลือนะครับ ในเรื่อง ปัจจัยในการรักษาอะไรต่างๆนะครับ ก็ก็ จะช่วยเหลือตามตามหน้าหน้าที่นะครับ